สองสีนี้มันต่างกันยังไงอะคะ
มีให้ร่วมทำบุญ
เหมือนกัน อ๋อ
มีให้ร่วมทำบุญด้วยกันสองจุดจุดนี้หลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์จุดแรกของวัด
เป็นผลไม้เหรอคะ
ไหว้หลวงพ่อโตก่อนเข้าไปไหว้หลวงพ่อปากแดงจุดที่สอง มีให้ร่วมทำบุญด้วยกันสองจุดจุดนี้หลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์จุดแรกของวัด
มีชื่อเดียวไหมคะหรือมีชื่ออื่นด้วย
ไหว้หลวงพ่อโตก่อนเข้าไปไหว้หลวงพ่อปากแดงจุดที่สอง
อ๋อ โอเค อันนี้เคยได้ยิน
มีให้ร่วมทำบุญด้วยกันสองจุดจุดนี้หลวงพ่อโตจุดแรกของวัด
มาเงียว คอแลนแล้วคอแลนนี่คือภาษาอะไรอะคะ เป็นชื่อวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยเหรอคะ
มีให้ร่วมทำบุญด้วยกันสองจุดจุดนี้หลวงพ่อโตจุดแรกของวัด ไหว้หลวงพ่อโตก่อนเข้าไปไหว้หลวงพ่อปากแดงจุดที่สอง
ต้นมันเป็นต้นแบบไหนอะคะ ต้นใหญ่ๆ สูงๆ
มีให้ร่วมทำบุญด้วยกันสองจุดจุดนี้หลวงพ่อโตจุดแรกของวัด
อ๋อเป็นไม้ยืนต้นโต
ไหว้หลวงพ่อโตก่อนเข้าไปไหว้หลวงพ่อปากแดงจุดที่สอง มีให้ร่วมทำบุญด้วยกันสองจุดจุดนี้หลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์จุดแรกของวัด ไหว้หลวงพ่อโตก่อนเข้าไปไหว้หลวงพ่อปากแดงจุดที่สอง มีให้ร่วมทำบุญด้วยกันสองจุดจุดนี้หลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์จุดแรกของวัด ไหว้หลวงพ่อโตก่อนเข้าไปไหว้หลวงพ่อปากแดงจุดที่สอง
ๆอันนี้ปลูกที่นครนายกเลยปะคะ
มีให้ร่วมทำบุญ